สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันนะครับในช่องเก่งพรพ่อโสธรนะครับ วันนี้ครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมมาส่องพระ กันเช่นเคยนะครับผม วันนี้ครับ เป็นพระ หลวงพ่อเงินนะครับ วัดท่ามะไฟนะครับ องค์นี้นะครับ ผมดู เนื้อหาน่าสนใจดีครับผมก็เลย เช่ามานะครับ แล้วก็มา ส่องนะครับมาชมมาส่องกับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ว่าคือน่าสนใจยังไงนะครับ ดูน่าสนใจยังไงนะครับ ก็ พอดีวันนี้ ต้องลงคลิปนะครับพอดีพรุ่งนี้ครับว่าจะพาเด็กๆกับครอบครัวไปเที่ยวทะเลนะครับทางใต้ น่าจะไปสักเสาร์อาทิตย์นะครับน่าจะไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็เลย ลงคลิปซะเลยนะครับเนาะวันศุกร์นะครับ มาชมด้วยกันกับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับ เดี๋ยวค่อยลงกล้องส่องกันนะครับ นี่ครับธรรมชาตินะครับพระหล่อโบราณนะครับ นี่ครับรอยแทงตะไบ แป๊บนึงนะครับนี่ครับ ตะไบหยาบเก่าดีนะครับนี่ครับเก็บงานเก่า นี่ครับ นี่ครับความคมนะครับ แล้วก็ตามซอกนี่ผมชอบความ เหี่ยวยุบย่นนะครับหรือการสานกันของโลหะหรือบางท่านก็เรียกตามุ้งเกล็ดกระดีอะไรก็ว่าไปนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาลงกล้องส่องกันนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีสนิมวันหน้าของสนิมนะครับนี่ครับ สนิมแดงสนิมน้ำตาลนะครับสนิมดำสนิมหยกนะครับนี่ครับ มีวันนะของสนิมนะครับ ต่างๆนะครับผม ก็เช่นเคยนะครับ ผมก็ ขอข้ามเรื่องเก๊แท้ไปนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็คือพระนะครับ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟเนี่ยครับก็บอกกันตรงๆนะครับว่า ในส่วนกลางนะครับ ผมถือว่าเป็นพระที่ยังไม่สากลนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับเซียนพระแถวแถวพิจิตรนะครับอุตรดิตถ์นะครับ และแถบภาคกลางตอนบนนะครับตลอดจนภาคเหนือนะครับหาเก็บกันนะครับ หาเก็บกันครับ นะครับก็คือข้ามเรื่องเก๊แท้ไปนะครับก็คือ เล่นพระนะครับเนาะ เราก็ เราก็ไม่ใช่จะเล่นพระนะครับเราก็บางทีเราก็ต้องแบบศึกษาคำสอนด้วยนะครับ บางทีครับทางสายกลางนะครับเนาะเราศึกษาไปบ้างก็ดีนะครับ เราศึกษาเอามาใส่ใจไปบ้างนะครับก็คือบางทีนะครับ ของเราเล่นครับ กับของที่เราไม่เล่นนะครับ แต่ของที่เราไม่เล่นแต่คนอื่นเล่นนะครับ ก็คือมันเป็นวิถีของเขาครับมันเป็นความชอบของเขาครับความชอบใครความชอบมันบางที มันไม่ก้าวก่ายกันจะดีกว่าครับมันเป็นความสุขของเขา บางทีความสุขเขามีความสุขที่ได้เชื่ออย่างนี้ ก็คือมันจะใช่หรือไม่ใช่มันก็ไม่มีใครตอบได้แล้วครับ ก็คือพระองค์นี้นะครับตามประวัติพูดกันจริงๆก็คือไอ้คำว่าไม่สากลนี่ก็คือ หลวงพ่อเงินได้เสกจริงๆหรือเปล่า เนี่ยมันไม่มีใครรู้หรอกครับ คนที่รู้ที่เห็นคนที่เกิดทันเขาตายหมดแล้วครับเนาะ แล้วคนที่เชื่อว่า ท่านเสกนะครับเขามีความสุขที่ได้เชื่ออย่างนั้นนะครับแต่บางท่านที่ไม่เล่นไม่อะไรก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะท่านก็เล่นของท่านไปนะครับ เพราะเขาก็ไม่ได้มายุ่งกับของที่ท่านเล่นนะครับ บางทีท่านใช้หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ นะครับ ท่านเล่นวัดบางคลานเล่นวัดห้วยเขนนะครับท่านเล่นครับแต่ของที่ท่านใช้นะครับพระแท้หรือเปล่านะครับ เนาะมันสากลจริงนะครับ แต่แท้หรือเปล่านะครับ มันก็มีข้อแย้งนะครับเนาะ มันก็มีในมุมนะครับ ในมุมของเขานะครับก็คือ เขาไม่ยุ่งกับท่านท่านก็ไม่ยุ่งกับเขานะครับก็คือต่างคนต่างมีแนวทางเล่นของตัวเอง นะครับ อ่ะถ้าเล่นอย่างนี้ แล้วจะไปขายยังไง เขาเล่นเขาก็มีกลุ่มเล่นครับเขาก็ขายในกลุ่มเขานั่นแหละครับเนาะ อ้าว แล้วทำไมขายก็ขายได้ไม่แพง ก็ขายไม่แพงครับเพราะเขาเอามาก็ไม่แพงครับเนาะ เขามีกินนะครับ เนาะเขามีกินครับ เขาเอามาไม่แพงเขาก็ขายไม่แพงเขาก็มีความสุขเขาก็กำไรครับเขาก็พอมีกำไรนะครับ แต่บางคารนิยมนะครับบางทีเขาเล่นกันเป็นล้านจริงครับ แล้วเช่ามาล่ะครับเนาะเช่ามาเท่าไหร่ นะเช่ามาเท่าไหร่ เช่ามาเป็นแสนเป็นล้านนะครับ ถ้ามันแท้ก็ปล่อยได้ก็เบียดได้เหมือนกันนะครับพอกินได้พอเบียดได้นะครับ แต่ถ้ามันเก๊ล่ะครับ <laughs> ถ้ามันเก๊ล่ะครับเนาะ มันก็แล้วแต่มุมมองในการเล่นนะครับโอเค อันนี้พูดเป็นทางสายกลางนะครับนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ บอกกล่าวกันนะครับจะได้ไม่เครียดครับเนาะเล่นพระก็คือเล่นพระครับเขาก็บอกแล้วนะครับว่าเล่นพระก็ไม่อยากให้เพื่อนๆพี่ๆเครียดกันนะครับ แต่พระที่ใช้ ก็แล้วแต่เราศรัทธานะครับแต่พระเล่นก็เล่นพระนะครับจะประมาณนั้นแหละครับเนาะ เขาว่ายังไงเรามี ทางไหนเรามีมุมเล่นเรามีทางขายอะไรก็เล่นไปไม่ว่ากันครับอย่าไปว่ากันครับเครียดเฉยๆ โอเคนะครับ ก่อนจะลงกล้องนะครับเอามาประวัติคร่าวๆหน่อยครับ วันนี้เมาท์มอยนานหน่อยนะครับ รูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะครับผม อันนี้ตามประวัตินะครับตามประวัติที่เขา เล่าต่อๆกันมานะครับเนาะขอข้ามเรื่องเก๊แท้นะครับผมอย่างที่บอกไปนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับวัดท่ามะไฟ ถือเป็นรูปหล่อนะครับรุ่นแรกที่หลวงพ่อท่านปลุกเสกทำขึ้นครับ แม้ไม่ดังเท่าวัดบางคลานนะครับผม บางท่านก็ว่าขาดการปั่นราคานะครับแต่นะครับหายาก กว่ามากครับ นะครับ เพราะ แบบ ของเก๊นะครับมีของเก๊นะครับเยอะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นพระที่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับท่านสร้างเอาไว้ก่อนที่ท่านจะสร้างรูปหล่อพิมพ์นิยมและพิมพ์ขี้ตานะครับ วัดบางคลานเสียอีกนะครับ อันนี้ตามประวัติที่เขาว่ามานะครับเพื่อนๆพี่ขอย้ำอีกทีนะครับ เขาว่านะครับรุ่นนี้สร้างประมาณปี2420ครับตอนท่านอายุประมาณ69ปีนะครับผม ก็คือวัดท่ามะไฟเป็นวัดเก่าแก่ที่หลวงพ่อเงินท่านอุปถัมภ์นะครับดังเช่นวัดอื่นๆครับเช่นวัดท่าตะโกวัดท้ายน้ำวัดขวางนะครับ วัดป่ามะไฟห่างจากวัดบางคลานประมาณ10 กิโลเมตรนะครับผม พิมพ์โบราณชุดนี้สร้างเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเงินขนาดองค์ค่อนข้างเขื่องครับ มีด้วยกันประมาณ3พิมพ์นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับขนาดหน้าตักเกือบ3นิ้วพิมพ์กลางพิมพ์เล็กขนาดจะลดหลั่นกันลงมาครับ สร้างด้วยเนื้อนะครับผม โลหะผสมนะครับแก่สำริดนะครับนี่ผม นี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับ ก็คือนะครับคนเขาเล่นหาที่เขาเล่นกันนะครับเขาบอกว่าถ้าจะให้ปลอดภัยนะครับ ให้เล่นเนื้อโลหะผสมครับที่ไปทางออกสำริดนะครับนี่ครับ ออกสำริดก็คือแก่เนื้อไปทางสำริดนะครับนี่ครับ หรือไม่ก็สำริดแก่ทองเหลืองอะไรอย่างนี้นะครับเล่นไปโซนนั้นนะครับจะปลอดภัยกว่านะครับผม ก็คือ ที่สำคัญนะครับจะมีส่วนผสมของแร่อาถรรพ์เหล็กไหลครับซึ่งหลวงพ่อเงินนะครับท่านค้นพบและนำมาจากดง ลึกในแถบจังหวัดพิจิตรนะครับผสมด้วยนะครับ สำหรับรูปหล่อโบราณวัดท่ามะไฟนั้นอดีตเป็นพระที่ไม่ค่อยนิยมไม่มีคนรู้จักนะครับยกเว้นคนเก่าแก่ในพื้นที่เท่านั้นนะครับที่รู้ประวัติการสร้าง แต่ปัจจุบันเซียนพระแถวพิจิตรอุตรดิตถ์นะครับและแถบภาคกลางตอนบนนะครับตลอดจนภาคเหนือนะครับหาเก็บกันนะครับผม นะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับคร่าวๆครับ นี่ครับ มาครับว่า น่าสนใจยังไงนะครับ ที่ผมพาเพื่อนๆพี่มาส่องนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับสนิมนะครับสนิมดำนะครับสนิมแดงสนิมหยกนะครับนี่ครับดูตรงแขนนะครับเพื่อนๆพี่นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ แป๊บนึงนะครับ ไฟไม่ค่อย ชัดนะครับนี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆพี่ นะครับแล้วก็มีหลุมนะครับหลุม เม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ เป็นโลหะผสมนะครับ นี่ ความคมนะครับเพื่อนๆพี่นี่ครับ นี่เพื่อนๆพี่ดูหลังตรงรักแร้นะครับเห็นไหมครับ มีเหี่ยวยุบย่นนะครับนี่ครับ นี่ครับ มีความแห้งของโลหะนะครับ ในร่องก็มีฟองอากาศนะครับผม นี่ครับ แทงตะไบครับหยาบๆนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ หยาบๆแล้วผิวกลับหมดแล้วนะครับมี ความเก่าปกคลุมหมดแล้วนะครับนี่ครับตะไบหยาบๆเก่าๆนะครับ แล้วก็อันนี้คือใต้ฐานนะครับนี่ครับ นี่ครับตะไบเก่านะครับเพื่อนๆพี่หมดคมแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เพื่อนพี่ดูนะครับผิวพรรณนะครับความคมนะครับ นี่ครับแล้วก็ธรรมชาติของพระหล่อโบราณนะครับ นี่ครับดูใต้ฐานครับเพื่อนๆพี่นี่ครับ มีความเก่านะครับ มีความเก่านะครับ เนี่ยเม็ดดำๆมัน แร่หรือเปล่าครับแร่เหล็กไหลอย่างที่เขาประวัติเขาบอกหรือเปล่าครับ ประมาณตรงนี้นะครับเพื่อนๆพี่ นี่ครับ ดำๆนะครับอยู่ในร่องนะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับดำๆนะครับ นี่ มีความแห้งนะครับ ของโลหะแล้วก็ธรรมชาติพระหล่อ เก่านะครับผมว่ามีเสน่ห์ดีครับคือน่าสนใจนะครับ ก็คือนี่ครับเพื่อนๆพี่ดู เหี่ยวยุบย่นนะครับของโลหะนะครับ ดูหลังท่านเนี่ยผมชอบมากครับนี่ครับ ตรงพื้นเหมือนมีพายทองด้วยนะครับขาวๆทองๆเลื่อมๆนี่ครับ น้ำทองนะครับ ก็ บอกกันตรงๆนะครับก็ตามประวัติแล้วก็ได้ส่องกับเพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับ บอกกันตรงๆผมก็ไม่ทราบหรอกครับเนาะว่าท่านได้เสกจริงหรือเปล่านะครับได้สร้างได้เสกจริงหรือเปล่าตามที่ประวัติ ได้บอกมาหรือเปล่านะครับผม แต่ผมว่า เนื้อหาท่านนะครับนี่ครับ น่าสนใจดีครับ ส่วนตัวผมน่าสนใจดูดีนะครับเพื่อนๆพี่ดูประมาณนี้นะครับเนาะ การเหี่ยวยุบย่นของซอกนะครับ นี่ครับเพื่อนๆพี่ดูนี่ครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย อุ้ย นี่ครับ เนื้อหาน่าสนใจนะครับ ถ้าเปรียบเทียบถ้าไม่ใช่พิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์อื่นแต่เป็นหล่อโบราณนะครับ ถ้ามีเนื้อหาประมาณนี้นะครับ แต่เป็นพิมพ์อื่นนะครับเป็นหลวงพ่ออื่นนะครับไม่ใช่พิมพ์นี้นะครับถ้าเป็นเนื้อหาประมาณนี้เพื่อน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 พี่ดูตรงฐานนะครับนี่ครับ เป็นพระหล่อโบราณและมีเนื้อหาประมาณนี้นะครับ แต่ไม่ใช่พิมพ์นี้นะครับ เป็นพิมพ์อื่นนะครับ เนี่ยเป็นเนื้อหาประมาณเนี้ย เนี่ยครับ เหี่ยวยุบย่นตรงเนี่ยใต้จีวรเนี่ยครับเห็นไหมครับเนี่ย มีธรรมชาติสนงสนิมนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับกลัวไม่เห็นนะครับขอชี้หน่อยนะครับผม เนี่ยครับ เนี่ย ถ้าเป็นหล่อโบราณเป็นพระพิมพ์อื่นหลวงพ่ออื่นนะครับถ้ามีเนื้อหาประมาณนี้นะครับ ผมมองว่าโอกาสแท้สูงนะครับผม แต่อันนี้นะครับ ประวัติก็อย่างที่บอกนะครับเนาะก็ ถามผมก็ไม่ทราบหรอกครับ แต่ผมแค่เนื้อหาท่านน่าสนใจดีครับ นี่ครับดูนะครับเนี่ย นี่นะครับ นี่ครับ นี่ ชัดๆอีกทีนะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่นะครับ ก็ ชมพระกันก็ขออนุญาตนะครับพาเด็กๆกับ ครอบครัวไปเที่ยวสักเสาร์อาทิตย์นะครับเจอกันอาทิตย์หน้านะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องเก่งพรพ่อโสธรให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ